เชื่อมโยงกับอาร์เซนอลมาตั้งแต่สมัยยังเด็กๆ มีความผูกพันกันแปลกๆ มาตั้งแต่ไหนแต่ไร และทุกวันนี้เขากลายมาเป็นจอมทัพของอาร์เซนอลครับ นี่คือเรื่องราวของมาร์ติน โอเดการ์ดนะครับที่ออกมาเปิดเผยผ่านทาง The Player Tribune ว่าตัวเขามีความสัมพันธ์แปลกๆกับอาร์เซนอล ตั้งแต่สมัยเด็กนะครับโอเดการ์ดเป็นเด็กที่ไม่อินกับวิดีโอเกมเลย และมักจะออกไปเล่นอยู่นอกบ้านเสมอครับ แต่ว่ามีข้อยกเว้นเพียงหนึ่งเดียวครับ นั่นก็คือเกมฟีฟ่านั่นเอง เขามักจะเล่นโหมดผู้จัดการทีมนะครับหรือว่าโหมดอาชีพเป็นส่วนใหญ่ และทีมที่เขามักจะเล่นนั่นก็คือทีมอาร์เซนอลครับ โอเดการ์ดบอกว่าเขาโตที่นอร์เวย์แล้วก็ได้ดูบอลพรีเมียร์ลีกอยู่เสมอครับ และเขาก็ได้เห็นคลิปของเธียรี่ อองรี ได้เห็นคลิปของอาร์เซนอลในยุคไร้พ่าย และก็ได้รับรู้ว่าอาร์เซนอลมักจะผลิต playmaker เก่งๆ ออกมาสู่โลกฟุตบอลอย่างมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชส ฟาเบรกัส นัสรีรวมไปถึงโอซิล พวกเขามีเทคนิคที่ดีการจ่ายบอลที่แม่นยำนะครับ สามารถจ่ายบอลลูกยากๆ มีไหวพริบ ซึ่งมันก็เป็นสไตล์เดียวกันกับโอเดการ์ดนั่นเองแหละครับ พอฟีฟ่าพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในปี 2015 มันก็มีการนำเอาตัวของมาร์ติน โอเดการ์ดเข้ามาสู่เกมเกมนี้ครับ เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ เขาตื่นเต้นมากๆ และสิ่งแรกที่เขาทำนั่นก็คือการเข้าไปสวมบทบาทเป็นอาร์แซน เวนเกอร์ แล้วก็ซื้อตัวเขาเองนะครับในเกมมาอยู่กับอาร์เซนอลครับ ความสัมพันธ์พิเศษนั้นนะครับ มันก็ได้กลายมาเป็นความจริงเมื่อ 2 ฤดูกาลที่แล้วนะครับ โอเดการ์ดได้เข้ามาเป็นจอมทัพของอาร์เซนอลอย่างเต็มตัว หลังจากที่ถูกยืมตัวมาใช้ก่อน 1 ฤดูกาล หลังจากที่เซ็นสัญญาเข้ามาเป็นนักเตะในทีมปืนใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาร์ตินได้อธิบายว่า เวลาที่เขามาซ้อมในทุกๆวันนะครับ เขามักจะมาซ้อมด้วยรอยยิ้ม แล้วก็จะมีภาพความคิดถึงในสมัยเด็กที่เขามักจะเห็นตัวเองอยู่ในสีเสื้อของอาร์เซนอลในเกมฟีฟ่านั่นเองครับ เพื่อนๆทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ แปลกหรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ